สุลต่านเพคะ หม่อมฉันได้ตกแต่งห้องนี้ให้กับท่านภรรยาแล้วนะเพคะ นี่จะเป็นห้องหอของพวกท่านนะเพคะ เข้าไปชมหน่อยนะเพคะ ถ้าอยากจะให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนก็บอกได้เลยนะเพคะ ม่านนี้ถูกซื้อมาจากแคชเมียร์นะเพคะ การตกแต่งก็ทำจากไม้สักหมดเลยเพคะ โดยเฉพาะเตียง เตียงนี้ไม่ได้เป็นเตียงประกอบนะเพคะ มันถูกสลักขึ้นมาจากต้นไม้ชิงชันเลยนะเพคะ เป็นงานฝีมือที่มีความสวยงามมากเลยนะเพคะ
ใช่ ข้าไม่ซื่อสัตย์กับเจ้า ข้านอกใจเจ้า ข้ารักยาคุด ตอนยาคุดดึงข้าเข้าไปก่อน ข้ารู้สึกเหมือนกับว่า โลกทั้งใบเป็นของข้า เจ้าได้ยินไหมว่าข้ารักยาคุด ข้าไม่ได้รักเจ้า ไม่ได้รักเจ้าเลยสักนิดเดียว ข้าไม่เคยรักเจ้า ข้า ข้าจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ไม่ว่ายังไง ข้าจะไม่แต่งงานกับเขา ไม่มีทาง
ยาม มีใครอยู่ไหม เพิ่มการคุ้มกันนะ ตรงหน้าคุกของสุลต่านราเซีย ห้ามใครเข้าไปพบนางเด็ดขาด เพิ่มจำนวนยามใกล้ๆประตูแล้วก็หน้าต่างด้วย เพิ่มความคุ้มกันให้พร้อม ห้ามมีข้อผิดพลาดเด็ดขาด
ข้าจะไม่ทนกับความโหดร้ายของเจ้าและอันโทเนีย ข้าจะไม่ให้เจ้าเอาความดีของข้าไปใช้ประโยชน์ ฝันของเจ้าที่จะกักขังข้าจะไม่เป็นจริง เจ้าจะไม่มีทางจับข้าได้ ไม่มีทางแน่นอน
เจ้าหนีไปไม่ได้หรอกสุลต่าน ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน เจ้าก็จะหนีไม่พ้นข้าอยู่แล้ว ไม่มีทางที่เจ้าจะหนีไปจากคุก ข้ารักเจ้าจากใจนะ พาตัวนางออกไป แต่งชุดเจ้าสาวให้นาง ข้าจะแต่งงานกับนางเดี๋ยวนี้ พานางออกไป
ข้าเกลียดเจ้า ข้าเกลียดเจ้าที่สุด ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าเลย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องงานแต่งงานหรอกนะ ได้ยินไหม ข้าจะไม่มีทางให้แผนของเจ้าสำเร็จ ข้าจะไม่มีทางเป็นของเจ้าอันโทเนีย ไม่มีทาง ได้ยินไหมข้าเกลียดเจ้า เลิกฝันที่จะเอาข้าไปครอบครองเถอะนะ ได้ยินไหม ข้าเกลียดเจ้า ข้าเกลียดทุกๆเวลาที่ได้รู้จักกับเจ้า เกลียดทุกๆความทรงจำที่มีกับเจ้า เกลียดเวลาที่เคยใช้เวลากับเจ้า เกลียดมากๆเลย ข้าเกลียดเจ้า
ข้าจะบอกเจ้ายังไงดีล่ะยาคุด ราเซียโกรธและก็หายเลือดมาก พวกเขาทั้งสองเกลียดกันอย่างกับเป็นศัตรูกันน่ะนะยาคุด มันไม่เหมือนเวลาที่พวกเขาเคยรักกันเลย ยาคุด เราจะทำให้ราเซียแต่งงานกับอัลทูเนียไม่ได้ การแต่งงานนั้นจะทำให้นางเกลียดอัลทูเนียมากขึ้น ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าไปหานางได้ยังไง ข้าจะเข้าไปช่วยนางได้ยังไงกัน
องค์หญิงท่านอาจจะไม่ได้ยิน เอาทูเนียได้ส่งให้สุลต่านราเซียไปแต่งตัวชุดเจ้าสาวมาแล้วนะ ถ้าท่านไปร่วมกับพวกสาวใช้ เพื่อเขาไปถึงสุลต่านราเซีย เราก็จะมีโอกาสนั้น
อย่ากล้าดีมาแตะตัวข้า ข้าไม่ต้องการแต่งตัว ข้าไม่อยากจะแต่งงาน พวกเจ้าไปไกลๆจากที่นี่ซะ ถ้าจะเอาอะไรมาให้ข้า ก็ขอเป็นเอายาพิษมาแล้วกัน ข้ายอมตายมากกว่าที่จะแต่งงานกับอันโทเนีย ข้าไม่ยอม ข้าไม่อยากแต่งงานกับอันโทเนีย
อย่าโกรธไปเลยเพคะองค์หญิง ท่านกำลังใช้พลังงานเสียเปล่านะเพคะ เชื่อหม่อมฉันสิว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของท่านนะเพคะ
ข้าไม่ต้องการให้เจ้ามาแนะนำข้า อย่ามายุ่งกับข้า ไปไกลๆซะ
ฟังนะเพคะองค์หญิง นี่เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน ท่านจะมาหงุดหงิดแบบนี้ไม่ได้ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะเพคะ ดูสิว่าหม่อมฉันเอาอะไรมาให้ มันสวยมากเลยนะเพคะ
เจ้าไม่เข้าใจที่ข้าบอกหรือยังไงกัน ออกไปไกลๆซะ
หม่อมฉันไม่ไปไหนถ้าไม่ได้แต่งตัวให้องค์หญิง เดี๋ยวจะแต่งเท้าให้ก่อนนะเพคะ จะช่วยใส่กำไลข้อเท้าให้ ขอดูเท้าหน่อยนะเพคะเออ
เจ้าเป็นไรไหม
ท่านสุลต่าน หมอวีมาแล้วพะยะค่ะ
มาวีมาแล้วเหรอ มาวีก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วนี่
ท่านสุลต่าน หมอวีตัวจริงมาแล้วพะยะค่ะ
มาวีตัวจริงงั้นเหรอ หมายความว่าไง ใช่แล้วสุลต่าน ท่านสุลต่าน หม่อมฉันโดนทำร้ายร่างกายหนักมาก หม่อมฉันออกมาก่อนเพื่อจะมางานแต่ง แต่มีคนมาทำร้ายหม่อมฉันระหว่างทาง มัดหม่อมฉันเข้ากับต้นไม้และเอาสัมภาระของหม่อมฉันไปแม้แต่ชุดและก็หมวกของหม่อมฉันด้วย งั้นข้าเดาถูกสิเนี่ย คนขององค์หญิงราเซีย จะมาช่วยนางออกไปจากที่นี่เหรอ ไม่เป็นไร ต้อนรับพวกมันเข้ามา ต้อนรับอย่างดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา พวกมันมาที่นี่ แต่จะไม่มีทางกลับไปอย่างมีชีวิต